ก็ถ้าวัยเด็กก็นั่นก็จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันเราเป็นลูกคนเดียวก็อาจจะมีเหงาบ้างเพราะว่าแบบไม่มีเพื่อนเล่นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็เป็นคนแบบเสียงดังเป็นคนแบบใจดีเป็นคนแบบว่าดุด้วยแล้วก็เป็นคนใจดีด้วยคือเป็นคนแบบว่าถ้าไม่มีเหตุผลถ้าดื้อก็เขาก็ตีเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าเป็นลูกที่โอ้เหลือตัวเองข้ามถนนต้องเป็นคือเคยพาข้ามแล้วที่เหลือก็ต้องข้ามเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะแบบเหมือนกับสอนให้เราแบบช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่เด็กแต่สามารถที่จะคุยอะไรกับแม่ได้ทุกเรื่องนะคะยิ่งพอโตมาเรื่อยๆคุณแม่ก็จะ มีอะไรก็จะแบบ เหมือนเป็นคนดุอะแต่ว่าดุแบบต้องมีเหตุผลเขาก็จะรู้ว่าถ้าเกิดคุยกับนัทสอนนัทเนี่ยถ้าไม่มีเหตุผลนัทก็ไม่ฟังก็จะแบบดื้อไปเลยแต่ถ้าเกิดแบบพูดแล้วมีเหตุผลสมมติดุแล้วก็ต้องบอกเหตุผลว่าทำไมถึงดุหรือว่าเรามีเหตุผลอะไรหรือเขาก็จะสอน แล้วก็รู้สึกว่าเออสนิทสนิทกันแบบ อันนี้เอาเป็นว่าคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะก็กอดกันแสดงความรักเพราะคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบแสดงความรักคือเจอกันเขาก็จะมากอดมาหอมแล้วก็บางทีก็มาขี้เล่นเล่นกับเราบางทีก็คิดว่าความรักแบบแม่ลูกมันก็เป็นอะไรที่ มันแน่นแฟ้นมันเหมือนมัน มันมันเป็นอะไรที่มันบริสุทธิ์มันเหมือนมันขาดกันไม่ได้อะค่ะโอเครูปร่างหน้าตาหรือการงานหรืออะไรก็ตามที่มันประสบความสำเร็จแต่ว่า เออมันก็ไม่ใช่เสมอไปอ่ะเราก็มีช่วงที่แบบว่าเออคนเรามันจะ มันจะดีครบไปซะทุกด้านมันก็ไม่ได้แต่ในเรื่องของความรักที่ผ่านมาของเราที่มันไม่ไม่ happy แต่มันก็มีช่วง happy ก็ต้องเยอะนะหมายถึงว่าแบบมันแค่แบบ feel ว่าเออมันมันแต่งงานแล้วมันก็ต้องเลิกแล้วมันก็มันเป็นเรื่องของของคนมันสัจธรรมมนุษย์ว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะแล้วก็คิดมองเป็นเรื่องเรื่องปกติแล้วอะไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบ ว้าแบบเป็นเรื่องแบบ แย่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแค่แบบว่าเราไม่ไม่ประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าพอหลังจากที่เราแบบผ่านตรงนั้นมาได้แล้วเราก็ยังมีอะไรมาทดแทนเรายังมีแม่เรายังมีคนครอบครัวเรามีอะไรที่เราต้องดูแลหรือว่ายังมีคนรักเราอีกตั้งเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราไม่ได้คิดว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องหลักในชีวิตนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะเราก็อยากจะมีเออความรักที่มันสมบูรณ์อยู่แล้วอะค่ะถ้าเกิดโอ้ยนัทรักสมบูรณ์งานสมบูรณ์เลยแบบโอ้น่าจะแบบมันก็คงเป็นโชคดีแล้วแต่นะว่า น้อยคนที่เขาจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้คิดว่าชีวิตคู่ตัวเองล้มเหลวแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องสัจธรรมธรรมดาว่าเออมีเจอก็ต้องมีจากแค่นั้นเองแต่มันจะจากเร็วจากช้าหรือจากแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อถึงวันที่มันจะต้องเลิกกันไปนะว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือว่า เราจะจดจำในสิ่งที่ดีของเขาหรือของเราได้แล้วเราก็นำมาให้มันมีความสุขกับตัวเองเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาทุกข์อ่ะเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันทุกข์ไปแล้วก็ถ้าเรายังไปย้ำทุกข์ย้ำทุกข์อยู่อีกหรือว่าไปคิดแต่เรื่องทุกข์ๆหรือเรื่องร้ายๆที่มันผ่านมาเนี่ยเราไม่มีวันสุขสักทีไงมันก็เลยคิดว่าเออนั้นมักจะคิดหรือจำเลือกที่จะจำในเรื่องที่ดีของของของที่ของเราที่ผ่านมามากกว่ามันเลยทำให้เรามีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นเพื่อนกันได้หรืออะไรกันได้ซึ่งมันแบบมันดีกว่าอีกมันดีกว่าตอนเป็นแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่คือแบบตอนนี้มันกลายเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันหรือว่าสามารถคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันดีกว่าแล้วมันกลับรู้สึกมันมันไม่มีมันไม่มีข้อแม้มันไม่มีกฎกติกาอะไรทั้งนั้นนะคะ
ค่ะแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่นัทอยากจะย้อนกลับเวลากลับไปแก้ไขอะไรไหมคะพี่
ไม่ย้อนไม่อยากกลับไม่ย้อนอะไรทั้งนี้เลยเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่จริงมันเป็นสิ่งที่เราแบบมันมันไม่มีทางแก้อะไรได้ในสิ่งที่ผ่านมาหรอกต่อให้ต่อให้แก้ได้ก็ไม่แก้เพราะว่ามันมันถูกจัดวางมาเป็นอะไรที่ที่ที่ลงตัวแล้วอะนะคะถ้ามันไม่มีเหตุการณ์วันนั้นเราก็เราเราก็ไม่แข็งแรงเราก็มันคนเราต้องเจอเรื่องอะไรอีกตั้งเยอะอะค่ะถ้าเราแบบผ่านมันไปไม่ได้แล้วมันก็คง
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
คงไม่ได้ค่ะมันต้องได้อะแล้วมันก็เป็นบทเรียนแล้วมันเป็นบทเรียนที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันความทุกข์หรือว่าสิ่งที่มันล้มเหลวมันมันมักจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่เสมออะได้บทเรียนคือสิ่งที่ดีมันก็คือทำให้เรามีสติมากขึ้นทำให้เราแบบเออรู้สึกว่ามัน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 มีมุมดีด้วยไงมันไม่ใช่แบบมุมแย่อย่างเดียวอะค่ะอืมคือคือแบบ
อืม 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 อืม
มัน มันมีอะไรแฝงอยู่ตลอดอะมันทำให้เราโตทำให้เราแบบเออเข้าใจอะไรมากขึ้นก็หัดทำความเป็นคนเข้าใจอะไรมากขึ้นเนี่ยแล้วก็
อืม อืม
ทดสอบตัวเราเองกับความคิดตัวเราเองว่าถ้ามันมีอะไรหลายๆแล้วเรามัวแต่แบบ เรามัวแต่เครียดเรามัวแต่ไป ไปมี ไปกลุ้มไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ความทุกข์มากที่สุดแล้วเราก็ทำให้กลับกลายเป็นเรามานั่งทำร้ายตัวเราเอง
อืม อืม อืม
เออทั้งทั้งที่สุดท้ายจริงๆอ่ะคนที่ทำร้ายตัวเราเองคือตัวเรานะไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ใครอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นแค่ผลกระทบเข้ามาในชีวิตเฉยๆเราคิดว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะอืม
อืม อืมอย่างบางคนก็จะจะมองว่าอุ๊ยตายแล้วเป็นม่ายอะไรเงี้ยพี่อย่างณตอนนี้ยังชินหรือชินหรือยังกับคำว่าม่ายอะไรเงี้ยค่ะพี่
อืม ก็ชินแล้วค่ะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นอะไรเสียหายนะนัดว่าเพียงแต่ว่าแค่เราก็ขำๆว่าตอนเด็กๆหรือตอนที่เราแบบคิดของเราเองเราไม่เคยคิดว่าเราจะใช้คำนี้ไงนึกออกป่ะพอเออมาใช้แล้วแบบโอเคแล้วบังเอิญมันเป็นคำพูดที่เขาบอกเออไม่สาวพราวเสน่ห์มันก็ยังเขาก็ให้เกียรติเราในมุมว่าเออเขาก็ไปในทางที่ดีไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นึกออกไหมคะก็เลยแบบเออไม่ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเพราะว่าเออคนแต่งงานแล้วก็เลิกไปมันก็คือไม่จริง
อืม
<laughs> มันมันก็ไม่มีอะไรเราก็ยังเป็นเราอยู่เราก็ยังเป็นเป็นคนคนนี้อยู่อ่ะมันเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เป็นอะไรเราไม่ได้
อืม
ไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไรอะค่ะมองเปลี่ยนไปไหมนะก็ยังมองว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีสุขและทุกข์ปะปนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เชื่อได้เลยว่าความรักเชื่อพระพุทธเจ้าเลยแบบความรักคือความทุกข์
อืม
เพราะมันเป็นแค่รูปแบบหนึ่งของความรักนะความนึกออกปะคะ
อืม
คือทุกข์ก็แหละมันคือรูปแบบหนึ่งความรักมันคือรูปแบบหนึ่งของความทุกข์แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะจะจะจำหรือว่าเราจะเลือกที่จะมีความสุขกับความทุกข์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็คือถ้าเราเลือกที่จะจำในเรื่องที่ดีๆของความรักเนี่ยทำให้เรามีความสุขแน่แต่ถ้าเราเลือกที่จะจำในสิ่งที่เป็นความทุกข์หรือว่าไปจมกับความทุกข์มันก็ทำให้เราทุกข์อยู่เรื่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าพี่นัทไม่อยากก้าวเข้าไปหาทุกข์หรือเปล่าคะเลยยังไม่ยังไม่มีใครสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ไม่ไม่เชิงอะค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปเจอศึกษาเรียนรู้อะไรใครมากมายเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาหรือว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำงานเสร็จกลับบ้านหรือว่าถ้ามีว่างก็ไปหาแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม อืม อืม
มันไม่ได้เจอใครหรอกค่ะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ ก็คิดว่าเออวันหนึ่งถ้ามันถึงเวลาของเราที่ที่ที่เราถ้าเรายังมีความเรายังมีโชคดีเรื่องนี้อยู่อย่างเงี้ยเราก็อาจจะได้เจอคนที่เขาแบบ ใช่อะไรเงี้ยในวันเวลาที่มันเหมาะสมที่พร้อมที่เขาและเราพร้อมอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาพร้อมที่จะดูแลเราได้จริงๆหรือเราพร้อมที่จะดูแลใครได้จริงๆแบบนั้นน่ะค่อยว่ากัน
อืม แต่พี่นัทก็เปิดรับใช่ไหมคะไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิดค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเปิดเต็มที่หรืออะไรคือมันมันยังมีความกลัวอยู่ลึกๆด้วยอ่ะจริงๆแล้วว่าเออตัวเองไม่อยากจะผิดหวังบ่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะอย่างนั้น
อืม เหมือนเข็ดหรือเปล่าคะพี่
คือ ไม่ไม่เข็ดแต่ว่าเหมือนแบบว่าก็มีความกลัวมันเหมือนแบบว่า คือคนก็จะจับตามองเราไงว่าเออคนนี้เดี๋ยวจะสมไหมไม่สมใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันจะแบบเราไม่ได้อยู่ในเราไม่ได้พิจารณาคนเดียว
อืม อืม อืม
มันจะมีคนมาช่วยพิจารณาเราเยอะนึกออกไหมคะคือแบบ
อ่าฮะ
คนรอบคืออะไรต่างๆเพราะเราไม่ใช่คนที่คนไม่รู้จักอ่ะเขาก็มา
อืม
เราก็จะชอบมันคนจะมาวิจารณ์ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เหมือนกับว่ามันมันมันยังไม่มันยังไม่เจออะไรที่แบบ
อืม
ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ถึงวันเวลามากกว่าค่ะ
พี่นัทมองว่าการที่เป็นนัทมีเรียทุกวันนี้มันกดดันหรือยากยังไงบ้างคะ
มีบ้างนิดหน่อยนะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าจะทำอะไรมันก็เหมือนกับว่า มีคนก็จะจับตามองเราแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วอะไม่ว่าเราจะทำอะไรอะค่ะ
อืม ค่ะ
คราวนี้ในในแง่ของถ้าเกิด ในเรื่องของแฟนหรือคู่หรืออะไรต่อไปเราก็เราก็ไม่รู้เพราะว่าคนอื่นเขาก็ บางคนเขาก็อาจจะ ไม่กล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นเราหรือบางคนก็อาจจะแบบ
อืม
เราก็ไม่รู้อะค่ะเราตอนนี้นะไม่รู้ชีวิตใครเป็นใครยังไงบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ไปนั่งรู้ชีวิตใครมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออแบบก็ปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติอีกแล้วดีกว่า
อืม
มันมันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็คงจะใช่เองอะค่ะ
อย่างที่ผ่าน
เพราะมันมันยากไหมมันก็มันก็ไม่ได้ง่ายเลยทีเดียวนะเพราะว่าเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้มันไม่ได้แค่เราพิจารณาคนเดียว
อ่า
<laughs> มีคนช่วยพิจารณาเยอะ
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่ผ่านมาแบบพี่นัทจะไม่ค่อยมีข่าวในแง่ลบสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยพี่
ค่ะ
มันมีการระมัดระวังตัวหรือว่าเราวางตัวยังไงบ้างอะคะพี่
อืมก็จริงๆก็คงจะต้อง มันไม่ใช่อะไรหรอกนะก็เป็นตัวนัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละนะคะแล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สังคมอะไรจัดมากมายจนเป็น
อืมอืม
ก็เลยเลยไม่ค่อยมีอะไรตรงนี้ด้วย
อืมค่ะจะบอกว่าเป็น
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของงานมากกว่าและเรื่องส่วนตัวนะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เรื่องครอบครัวกับแม่อะไรเงี้ย
อืมมีความเป็นส่วนตัวด้วยหรือเปล่าคะพี่นิสัยส่วนตัวเราค่ะ
ด้วยด้วยด้วยเป็นคนนิสัยคือเป็นคนโลกส่วนตัวไม่ค่อยไม่ค่อยแบบมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ใช่ไม่ไปนะไปบ้างแต่ว่าไปก็ไปกับเพื่อนไปกับอะไรบางทีขนาดไปกับเพื่อนเองเราก็ยังเป็นข่าวว่าเป็นแฟนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายอย่างไงมันก็
อืม อืม อ่า อืม
มันก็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 เข้าใจกันไปอะค่ะนะก็ไม่ได้ไม่ได้มันก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายอะค่ะ
อืม